เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมา บอกเรื่องประวัติความเป็นมาของ ปลาหมอนะครับ ปลาหมอนี่คือ ปลาสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ มันสามารถที่จะอยู่บนบกนี้ได้นานนะครับ และมันก็เป็น สัตว์โบราณนะครับ อยู่ในยุคไดโนเสาร์แล้วนะครับและมันก็ไม่สูญพันธุ์นะครับมันสามารถมุดแอบอยู่ในใต้ดินได้นะครับ โดยใช้เปลือกมันหายใจ นะครับ นี่ครับคือหลักฐานนะครับจากสมัยยุคไดโนเสาร์นะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่ามี รูปร่าง เหมือนปลาหมอเลยนะครับ มันได้ขุดพบ พวกนักวิทยาศาสตร์นะครับขุดพบแล้วก็นำไปศึกษานะครับ ว่าสัตว์นี้นี่อยู่ในสมัยหลายพันปีที่แล้วแล้วนะครับ หลายหมื่นปีที่แล้วนะครับในยุคไดโนเสาร์นะครับ และมันนี่สามารถปรับตัวได้ อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ ปลาหมอนี่ มันเกิดจากพวกเอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยน นี้พวกมันนี่ ได้นำปลาหมอนี่ มาจากต่างดาวนะครับ แล้วก็นำ ปลาหมอนี้ไป พัฒนาต่อนะครับ ดัดแปลงปลาหมอ นะครับแล้วก็ กลายเป็นปลานิลนะครับ แล้วก็นำไปปล่อย อยู่ ทวีปแอฟริกานะครับ ปลานิลกับปลาหมอนี่มันอยู่ในจำพวกเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันเอาไป ศึกษาค้นคว้าแล้วก็วิจัยในอยู่ในยานมันนะครับปรับแต่งพันธุกรรมจนกลายเป็นว่า ปลาหมอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นคือปลานิลนะครับ แต่การวางไข่นี้จะแตกต่างหน่อยนะครับจะไข่เสร็จแล้ว มันจะ อมอยู่ในปากนะครับนี่ครับคือพวกเอเลี่ยนนี้มันแปลกนะครับ เอเลี่ยนนี่แหละครับคือ ผู้ทำให้ปลานิลเกิดขึ้น
วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการ เพาะพันธุ์ปลาหมอนะครับ ด้วยการผสมเทียมปลา นะครับ นี่คืออันดับแรกคือต้องมี พ่อแม่พันธุ์ปลาหมอก่อนนะครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนะครับ รูปร่างนี้ต้อง อ้วน นะครับตัวเมียนี่ต้องอ้วน ตัวผู้นี้ต้อง เรียวยาวนะครับ ถ้า คนที่ชำนาญในการดูปลาจะดูแบบง่ายๆเลยนะครับกับ แยกเพศตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับที่ผมนี่ได้ เลี้ยง นะครับอายุได้ปีกว่า แล้วนะครับ ก็ตัวประมาณนี้นะครับตัวใหญ่อยู่นะครับ ขั้นตอนแรกก็เตรียมพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ และ ก็ อุปกรณ์ในการ เพาะพันธุ์ปลานะครับ ก็มีถังหรือ บ่อนะครับบ่อขนาดเล็กนะครับนี่คือบ่อเพาะนะครับอันนี้ ผมยังไม่ทันใส่น้ำครับไว้ใส่ทีหลังก็ได้นะครับ เหลือแค่ บ่อเดียวนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ นี่ก็บ่อเพาะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้องเตรียมถังไว้สอง สองถังนะครับ ถังแรกคือถังเอาไว้ ใส่ พ่อแม่พันธุ์นะครับที่ จะฉีดก่อนนะครับ โดยการใช้ตัว เมียสามตัวกับตัวผู้หนึ่งตัวนะครับน้ำเชื้อตัวผู้ถึงจะ พอดีกับไข่ตัวเมียสามตัวนะครับ ถ้าตัวเมียเยอะกว่านั้นนี่ น้ำเชื้อจะไม่เพียงพอนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือ ตาชั่งนะครับ ชั่งน้ำหนักปลานะครับ แล้วก็ ก่อนต่อไปก็จะมี ครกนะครับครกเอาไว้ตำ โมทิเลียมเอ็ม นะครับหรือ ยาเสริมฤทธิ์นะครับ ก็จะมีโมทิเลียมเอ็มหรือ พาริโดนนะครับดอมพาริโดนนะครับ ผมก็เตรียมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ จาก ขั้นที่แล้วนะครับ มันจะมี น้ำกลั่นด้วยนะครับน้ำกลั่นแล้วก็ ยาเสริมฤทธิ์นะครับ นี่คือน้ำกลั่น นี่ นี่คือยาเสริมฤทธิ์นะครับดอมพาริโดนหรือโมทิเลียมเอ็มนะครับ พูดง่ายๆคือยาเสริมฤทธิ์ แล้วก็ ก่อนที่สามก็คือสมุดนะครับ สมุด บันทึก นะครับ คือสมุดบันทึก น้ำหนักปลาแล้วก็ค่อยคำนวณนะครับ นี่คือสมุด การบันทึกการฉีดปลานะครับ ใช้กี่ไมโครกรัมนะครับ แล้วก็อันที่สามก็จะมี อันสี่อันที่สี่นะครับก็จะมี ยา เสริมฤทธิ์ซูฟิแฟก นะครับ หรือ ซินาแฟกอีนะครับ ความเข้มข้นของตัวยานี่ผมได้ เจือจางลงแล้วนะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมโครกรัมเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัมนะครับ นี่คือวิธีเจือจางผมก็บอกในคลิปก่อนแล้วนะครับ ปลาหมอนี่มันจะง่ายกว่าปลาหนังนะครับพวกปลาหนังนี้ ปัญหามันเยอะนะครับ จากการที่ผมดีได้ทดลองผสมเทียมปลาดุกจากรัสเซียแล้วนี่ มันต้องใช้เยอะนะครับ แต่ผมใช้ น้อยนะครับใช้พวกน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นนี่อย่างน้อยนี่ต้อง สามร้อยขวดนู่นนะครับสาม สามสิบขวดนะครับในการผสมครั้ง ครั้งหนึ่งนะครับต่อแม่พันธุ์ยี่สิบตัวผู้สองตัวนั้นนะครับแต่ผมคำนวณ คำนวณนะถูกแต่ การใช้ยานี่ผิดนะครับ มันก็เลยไม่ได้ผลนะครับ มันก็เลยจะสอนวิธีการเพาะปลาหมอก่อนนะครับ ก็เป็นการชั่งน้ำหนักปลาอันนี้เพศเมียก่อนนะครับ ตัวเมียน้ำหนัก ประมาณสองขีดนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับอันนี้ ตัวผู้นี่น้ำหนักได้ประมาณ ครึ่งขีด นะครับ เอาละครับก็ถึงการคำนวณฮอร์โมนนะครับ ตัวผู้ ปลาหมอนี่ ผมจะใช้สิบห้าไมโครกรัมนะครับตัวเมียนี่ใช้ยี่สิบไมโครกรัมนะครับ ฉะนั้นเอา น้ำหนักปลานะครับน้ำหนักปลาคูณด้วยสิบห้าเท่ากับเท่าไรแล้วก็ค่อยนำ ที่ได้มานี่นำมาหารกับ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัมนะครับเพราะว่าความเข้มข้นของตัวยานี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัมนะครับ ก็เท่ากับเท่าไรแล้วก็นำมา แล้วก็เอาน้ำหนักปลานะครับมาลบกับ ที่คำนวณมานะครับ แล้วก็ จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ลองเอา ได้มานี่นี่คือ ฮอร์โมนซูฟิแฟกที่ต้องใช้นะครับ ความเข้มข้น หนึ่งพันห้าร้อย นั้น ต้องใช้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แล้วมาบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ที่ได้อย่างนี้นี่ไม่เข้ากับน้ำหนักของปลานี่ก็เกิดจากที่ความเข้มข้นของฮอร์โมนนี่มันสูงนะครับ สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมนะครับ ฉะนั้น ความเข้มข้นนี้ก็จะเลยแตกต่างกันนะครับ ก็เลยต้องใช้นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันเข้มข้นมากนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็นำน้ำหนักปลามาคูณกับ ยี่สิบนะ แล้วก็เท่ากับ สี่ ก็นำมาหาร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ความเข้มข้นของตัวยานะครับ แล้วก็ นำน้ำหนักปลานี้มันลบต่อนะครับ กับ ได้มานะครับ แล้วก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็นำ ตัวยาซูฟิแฟกนี้นำมาบวกกับ น้ำกลั่นนะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น การจะใช้ในการฉีดปลา ศูนย์จุดสอง นี้ ศูนย์จุดสอง นี้ ก็คือ ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ต้องใช้ แค่ครึ่งเดียวของ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็หมายถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ต้องใช้ ถ้าเกิดว่าปลาน้ำหนัก ศูนย์จุดสอง ตัวหนึ่งตัวละ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม ก็ต้องใช้ ค่อยๆแยกเอานะครับ แล้วก็จะได้ นำไปฉีดปลาได้นะครับ เอาละครับ นี่ผมก็ได้ดูดน้ำกลั่นมา หนึ่งซีซีแล้วนะครับ หนึ่งซีซีนี่ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ของตัวเมียนะครับ ผมจะฉีดตัวเมียก่อน ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ หนึ่งซีซี นะครับ ศูนย์จุดสี่ คือ หนึ่ง เข็มนี่นะครับ เพราะเข็มนี่หนึ่งมี หนึ่งซีซี นะครับ แล้วก็ใส่ไปในครกนะครับ เอาละครับ ส่วน ตัวยาซูฟิแฟกที่ก็ต้องใช้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นี่ ก็คือ นิดเดียวเองนะครับ หัว ก็คือขีดแรกของเข็มนะครับ นิดเดียวเองนะครับ นี่ฮอร์โมนที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นิดเดียวนะครับเสร็จ ดูตัวยาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก หนึ่งซีซีนี่กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นะครับฉะนั้น เกิดจากการที่น้ำ น้ำกลั่นนี้มันสามารถระเหยได้นะครับฉะนั้นเราต้องคำนวณในการฉีดใหม่นะครับ จากที่ จาก ครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นี้ ก็คือ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เท่านั้นนะครับ ค่อยนำไปฉีดปลาใหม่นะครับ นี่ผมจะฉีดตัวเมียแล้วนะครับอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ เพราะว่าตัวเมียนี้ทั้งหมดสามตัวนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ตัวเมียตัวนี้นี่น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า นะครับ การที่จะฉีดก็คือครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งก็คือ อยู่ที่ อยู่ที่สิบห้านะครับ อยู่ที่สิบห้านะครับเราต้องคำนวณเองนะครับในการฉีดการฉีดนี้ไม่ยากเลยนะครับจับบาดีๆนะครับ แล้วมันไหลไปไหนนะครับ จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉีดเลยนะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งของครึ่ง นะครับ การฉีดก็คือฉีด ใต้ครีบหลังนะครับ องศานิดนึงแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ปิด แผลที่ฉีดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การฉีดตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใส่ไปใน ถังเพาะนะครับ